สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ วันที่ วันที่ไม่พูดดีกว่า วันที่ เอ้ย เดือนสอง ปีสองห้าหกเจ็ด วันนี้วันเสาร์ เป็นจะเป็นวันหยุดของความคิด และความรู้สึก อ่า เป็นวันหยุดของความคิดและความรู้สึก แล้วก็ ก็ ก็เลยว่าก็ไม่มีอะไรพูดมาก เพราะมันหยุดได้ ความคิดและความรู้สึก แต่ว่าถ้าพูดลึกๆอะ จากวันก่อนที่ ที่มีความรู้สึกบนความ เมา หมัด อืม เมาหมัดจาก ความปลอม อืม ปลอม ว่าด้วยความปลอม มันมีอาการทางร่างกาย เออ จริงๆอะผมไม่ได้ตั้งใจจะคุยเรื่องนี้นะ แต่ว่าผม จริงๆตั้งใจว่าวันนี้แค่จะพูดแค่นี้แหละ แล้วก็จบแล้วว่า วันเสาร์กับอาทิตย์อะ จะไม่คิดและไม่รู้สึก พอไม่คิดแล้วไม่รู้สึกมันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน อะไร แต่คราวนี้ มันมาขยายความอีกแล้ว เออ พอมาขยายความก็คือ เอ่อ จากอาการผลของทางร่างกายใน ในเรื่องของความปลอม แล้วทำให้ผม ตื่น เร็ว ตื่นเร็ว บนความสะดุ้ง บนความนอนไม่หลับ อ่า ตื่นเร็วที่ยังพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ตาก็โหลอะฮะ ตาก็โหล พักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็ อ่า มีความรู้สึกว่าผมไม่ได้ปวดหัวนานมากเลยนะ นานมากนะ แต่วันนี้รู้สึกปวดหัว แต่จริงๆมันไม่ใช่หัว แต่พออาการมันเกิดขึ้นตรง น่าจะเกิดจากความคิดอะ เออ ความวกวนอะ เออ ความวกวน ต้องยอมรับว่าวันนั้นก็วกวนนั่นแหละ อืม พอวกวน ไปวกวนมา เพราะว่าเนื้อหามันคงเยอะอะ จากตัวละครมันคงเยอะ แต่ประเด็นนั้นคือสมมติถ้าเรา เราจับความ บน บนความที่เป็นตัวเราเองคนเดียวอ่ะ มันจะไม่ต้องวกวนคนอื่น อืม แล้วก็ปล่อยให้ตัวทั้งปัญญาแล้วก็ พวกนั้นน่ะก็จัดการ แต่ว่าช่วงที่ อ๋อ เชื่อว่าการเรียบเรียงข้อมูลน่ะ ในเรื่องของ สมองเชิงตรรกะเนี่ย มันก็ต้องใช้การเรียบเรียงแล้วก็โครงข่ายแมป อ่า พอใช้แมปโครงข่ายนั่นนู่นนี่ปุ๊บมันจะทำให้เกิดการใช้พลังงานทางสมองและร่างกายแล้วก็พักผ่อนน้อย นี่ก็เป็นผลที่ทำให้ผมเนี่ย ตาโหลไปอีกหนึ่ง หนวดยาวขึ้นอีก อ่า ผมก็ ก็ประมาณนี้ อ่า ยาวขึ้นหน่อยไม่รู้ มิลสักมิลสองมิลมั้ง อ่า แล้วก็เนี่ยก็เลยส่งผลถึงตอนนี้ แต่อาการก็คือ อ่า ปวดหัวก็ข้างเดียว แต่จริงๆไอ้ตรงที่มันตึงมันตึงตรงนี้ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากความคิด อืม ที่ที่สมองมันใช้ความคิดเชิงตรรกะ แต่ก็พยายามจะเอาความรู้สึก พลังงานของตัวสมาธิอ่ะ ตัวตัวสติสมาธิอ่ะ เอาไป อ่า เขาเรียกอะไร ไปรู้สึก แต่ว่า ถามว่าใน วิถีของทางโลกอ่ะ มันต้องมีการบ้านที่ทำให้เราต้องคิดต่อ พอพอหยุดเรื่องความรู้สึกได้ได้จริง หรือจะไม่ได้จริง แต่สุดท้าย ต้องหาคำตอบให้และหาทางออกให้ได้ อืม ที่ดีที่สุด อืม เพราะว่าไม่งั้น เอ่อ อนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาดับทุกข์ ดับทุกข์ ดับทุกข์ เพราะเราไม่แก้ที่ ที่ ที่ ที่ต้นเหตุอะ ในเรื่องของ ในเรื่องของความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็จะปล่อย บอก อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ จะรู้สึกตัว รู้สึกตัว แต่เราก็ไม่ได้แก้ อืม หรือสติสติ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้แก้ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีกระบวนการพวกนี้แหละ ที่มันยังหนึ่ง รอบก่อนก็มี <laughs> โลกธรรม สองมามีความปลอม นี่ส่งผลจากความปลอม ก็จะเป็นการเจ็บของร่างกาย อืม ร่างกายนี่คือ คือผมก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นานมากแล้วนะ คือขึ้นคออ่ะ เขาเรียกปวด ปวดขึ้นคออ่ะ ปวดขึ้นคอ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่อาการปวดหัว ก็เป็นอาการพักผ่อนน้อย เพราะว่า คิดไม่ออก หรือ อะไรมัน อะไรพวกนี้แหละ มันคิดวกวนอยู่ในนั้นนะ คือสมองคิดวกวนนะ แต่ทำไมต้องคิดวกวน อ่ะ หนึ่งสมอง อ่ะ หนึ่ง แต่ผมตอนช่วงนั้นผมก็แยกนะ อันนี้ความรู้ รู้สึกตัวรู้แล้ว อ่า และนี่คือปัญหา พยายามจะเอาตัวรู้สึกตัวเนี่ยไปแก้ปัญหา มันแก้ มันก็แก้ไม่ได้ อืม มันแก้ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาสมองซีกขวา <laughs> ไปแก้ปัญหา หรือ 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 อ่ะ คือต้องแก้ต้นเหตุอ่ะ เพื่อ เพื่อไปกันปลายเหตุอ่ะ อันนี้ อันนี้ต้นเหตุนะ ปลายเหตุมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม ออกได้หลายด้านเลย อืม หลายด้านเลย อ่ะ นี่ ปลายเหตุ สามร้อยหกสิบเลย ในสามร้อยหกสิบเนี้ย มันจะย่อยๆอีกนะ ไว้ความขนาด เอ่อ ตามขนาดอ่ะ อืม ขององศา องศาที่แตกต่างของเดิมมัดอ่ะ อืม แล้วคราวนี้ เอ่อ ต่อให้ ในการใช้ชีวิตและก็การ adapt เอาเชิงทางธรรมะสติปัญญา ความรู้ตัวมาใช้กับชีวิตประจำวันสุดท้ายถ้าไม่แก้ต้นเหตุของปัญหาซึ่งสมธรรมะสอนอยู่แล้วแต่ ถ้าถ้าถ้าเราไม่แก้คือ ไม่มีสติ อืม คล้ายๆกับผมเคยได้ยิน พระรูปหนึ่งพูดว่า อะไรนะ นั่งนั่งอยู่กลางฝนนะเนี่ย คลิปนี้ผมจะเปิดเปิดเผยละคือตอนนี้ผมก็ศึก ดูธรรมะอยู่แหละเออมันจะมี inner อยู่นี้อยู่อ่า แล้วก็ ฝนตก อืมฝนตกแล้วก็ทำไมท่านไม่ ผมผมจำไม่ได้นะไม่นี่ก็คิดสดอะจำไม่ได้แต่ว่ามันเมนอยู่ประมาณนั้นแหละคือทำไมไม่ ไม่เข้าไปหลบฝนอ่าทำไมไม่เข้าไปหลบฝนเขาก็จะ เขาเรียกก็จะมีมานะมีความเพียรแล้วจะผ่านตรงนี้ไปได้เพื่อ แต่ถ้า ก็พระรูปที่ทักอ่ะก็คือ ว่าถ้า ถ้านั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ อาจจะเป็นพระพุทธเจ้านะ เอ่อถ้านั่งอยู่อย่างนั้นน่ะนั่นคือการไม่มีสติ อ่า เพราะมันจะเป็นต้นเหตุหนึ่งความป่วย อืมแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยอืมสติก็ต้องรู้ในการ ที่ว่าไม่ผ่าเหลามากเกินไปอ่ะเขาเรียกอะไรนะที่พระเจ้าว่าอะไร เหมือนสายกีตาร์นะพระเจ้าว่าหรือหรือสาย สายไวโอลินไม่แน่ใจแหละตึงไป <laughs> ตึงไปหย่อนไปมันไม่เพราะอะไรประมาณเนี้ยอืม จริงๆก็จะพูดว่าวันนี้ วันเสาร์ แล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ธรรมะก็ไม่ควรมีเป็นวันหยุด มนุษย์ควรหยุด มนุษย์ควรหยุด แต่จริงๆมันก็ยังมีอยู่ อืม ก็วันนี้ก็ ก็มา สรุปความต่อเนื่องจากความปลอม มันเป็นผลต่อร่างกาย อ่าที่ เราจะเอาตัวธรรมะหรือสติ อะไรเนี้ยไปจับมากเกินไปว่าหนึ่งปลงสังขาร นั่งปลงสังขารแต่ มันเพิ่มความทุกข์ไปเรื่อยๆนั่นก็ น่าจะเป็นมองว่าไม่มีสติแล้วก็ ถ้าไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุอนาคตก็จะเจอปัญหาที่ใหญ่มากกว่านี้ถ้าเราไม่แก้ตั้งแต่ตรงตรงนี้ อ่า อ่าคือปล่อย ต้องต้องมี <laughs> อยู่สองอย่างนะหนึ่ง ปล่อยวางกับละเลย ที่ก็คิดคิดว่าในในทางธรรมะมันก็จะมีอยู่สองอย่างนี้เหมือนกันอ่ะ อืม ว่า ละเลยหรือเปล่า หรือปล่อยวาง ปล่อยแบบไม่เอาอะไรเลย อ่า คือจริงๆอ่ะ ตัวจิตตัวใจไม่เอาอะไรเลยอ่ะ เนี่ยรู้ อืม แต่โลกใบนี้มันก็แค่บทละคร มันแค่แค่ สำหรับผมอ่ะ อันนี้ลามเริ่มลามแล้ว จริงๆแค่แค่วันหยุดแล้วเนี่ย โลกหนึ่งใบเนี่ย ผมมองว่าเป็นคุกหนึ่งคุกเลย คุกมนุษย์น่ะ ตอนนี้กี่ กี่พันล้านไม่รู้ ประเทศไทยก็จำนวนเท่าไหร่อ่ะ อ่า กี่พันล้านไม่รู้อะ ใน ใน ในก้อนโลกเนี่ย แล้วกำแพงของคุกอ่ะ มันคืออะไรรู้ป่ะ มันคือสุญญากาศ คุณไม่ต้องไปปีนกำแพงครับ คุณไม่ต้องเหมือนเสียแป้ง แต่คุณออกไปไม่ได้ เอามีคนออกไปได้ สุดท้ายออกซิเจนก็หมด เต็มที่ก็ส่งนั่นไป แล้วก็ปล่อยทิ้งปล่อยทิ้ง แต่จริงๆอ่ะ กำแพงมันก็มีหลายแดนนะ ผมมองว่านี่คือคุกนะ อ่า เป็นคุกก้อนใหญ่เลย ก้อน ก้อน ก้อนโลกเนี่ยนะ อืม ซึ่ง ข้างในโลกเนี้ย ไอ้ ไอ้ตัว ตัวรั้วของคุกนั้นน่ะ ก็คืออากาศ เพราะเราก็หายใจด้วยอากาศ แต่เขาเข้าใจเรื่องดาราศาสตร์ฟิสิกส์ อะไรนะ บิ๊กบง บิ๊กแบง อะไร อ่า คาร์บอน เป็นตัว ก่อเกิดนั่นนี่ แต่ว่าจริงๆนั้นน่ะ มันคือปลายเหตุ แต่ตัวต้นเหตุมันก็คือตัว ตัวที่ทำให้เกิดที่มันออกจากตรงนี้ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ สังสารวัฏเหรอ อืม ออกไม่ได้ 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 พอออกไม่ได้ปุ๊บคราวนี้จะ จะแหกคุกยังไงอะ วิธีการแหกคุกคืออะไรอ่ะ อืม หรือจะไปอยู่ในคุก หรือในชั้นที่ดีกว่า อ่า ไม่ได้โจมตีเพื่อศาสนาอื่นนะ ไปชั้นที่ดีกว่าคือไปอยู่กับ ผู้คุม อืม ไปอยู่กับผู้คุม เอ่อ อะไรนะ ไปอยู่กับ เอ่อ ผู้การ ไปอยู่กับผู้การ นั่นคือสวรรค์หรือเปล่า อืม หรือ ออกไปเลย ไม่อยู่เลย ไม่เอา ไม่เอา อืม แล้ววิธีการของ ของ ของคุกเนี้ย มัน จะแซงแทรกมาด้วย ตัว ทั้งหมดที่เราเจอในชีวิตนั่นแหละ ทุกอาชีพทุกคนจะ เจอหมดเลย อืม แล้วนั่นคือประเด็นที่ พระเจ้าคิดสูตรแหกคุก อืม นั่นคือสูตรแหกคุก สูตรแหกคุก ซึ่งตอนเนี้ย ผมก็เป็น ศิษย์ของนักแหกคุก หนึ่งคน อืม เพื่อถามว่า อ่ะมีเชื่อว่าอะไรปะจะบาปวะ แก๊ง <laughs> จะบอกว่าจะแก๊งในการแหกคุกเนี้ยเออ ยกมือเลยสมาชิกหนึ่ง เอาไหมแหกคุก เอา เอาครับ ผมคิดว่าคุกนี้ควรแหกครับ อืม คุกนี้ผมเจออะไรบ้าง ครับ ทำไม ทำไมต้องออกจากคุกนี้ครับ อ่า แต่นักโทษแต่ละคนก็ยกมือนะ ผมอย่างนั้น ผมอย่างนี้ อย่างนี้ แต่บางคนที่ยังไม่ได้ เขาเรียกอะไร ยังสนุกอ่ะ อืม ยังสนุกก็ไม่ ไม่ใช่ประเด็นก็อยู่ในคุกก็ได้เลย เป็นปงเป็นป๋า เป็นอะไรนั่นนู่นนี่ เป็นอะไรนะ เป็นพ่อบ้านอะไรก็ว่าไป อ่า แล้วคราวนี้ อ๋อ เลือกแหกคุกดีกว่า ยกมือ ใครเอามั่ง ยกมือ อ่า พอยกมือเสร็จปุ๊บ วิธีการยังไงครับ แหกคุกโลก แหกคุกโลกที่มีสุญญากาศที่เราหายใจไม่ออกเนี่ย เป็นคุกที่มองไม่เห็นเลย อืม แม้แต่ขึ้นเขายังหูอื้อเลย หูแทบระเบิด ขึ้นเขาเอเวอเรสต์ไปท้าทายนั่นนี่ จริงไม่มีความหมายหรอก แค่รู้สึกว่าได้ไปอยู่ในขอบคุก อ่า <laughs> ลอง ลองเลยไปอีกดิ ตาย เออ ก็ตาย ตายบนความ เขาเรียกอะไร ความนี้แหละ อืม นะ แต่ว่านั่นก็คือเป็นการทดสอบความเพียรอีกส่วนหนึ่งครับว่า อ่า ในการปีนเขาหรืออะไรพวกเนี้ย มัน มันก็แล้วแต่วิธีการอะนะ แต่ เอ่อ ว่า ว่าทดสอบความเพียร ความมานะ ความที่ อ่า เอาจริงเอาจังกับเรื่องบางสิ่งบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ย แต่คราวนี้เราจะแหกคุกนี้ไปได้ยังไง อะไรคือ key man key man คืออะไร อ่า คือ master key เหรอ เมื่อก่อนตอนผมเด็กๆอ่ะ ตัวประมาณเนี้ย อ่า ผมเคยดูรายการอะไรนะ Master Key อืม แล้วก็สนุกนะ แล้วก็มีมาตามนัดอะไรอย่างเงี้ย อืม ตัวประมาณนี้นะ ก็ประมาณ ประมาณเนี้ยนะ เคย เคยเห็นอยู่ <laughs> หยอกหยอกนะ ไม่ได้มุสา ขำๆ เออ แล้วคราวนี้ก็เลยมองวิธีการแหกคุกนี่ก็เริ่มลามไปเรื่อย จริงๆก็จะ จะ จะ จะเลิก เลิก เลิกว่าวันเนี้ยจะไม่คิดแล้วก็ไม่พูดอะไร เพราะมันเป็นวันหยุดของความคิด แต่ถามว่าสิ่งที่จะประชดอ่ะ ก็คือเสาร์อาทิตย์อ่ะหยุดคิดได้ไหม อืม มันก็ต้อง มันก็ต้องคิดอีกอ่ะ แล้วทำอะไรเดี๋ยววะ อ่ะ สมมุติอะนะ วัน วันอาทิตย์ทำอะไรวะ มึงก็วางโปรเจกต์แล้ว นั่นนู่นนี่ อย่างงู้นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มันมีหลุดแผนนั่น ตรงตามแผนมั่ง หรือจะนอนหรือจะปิดมือถือ เชื่อว่าหลุดหมดอ่ะ อืม ถามว่ากินเวลาตรงทุกมื้อไหม อ่า อ่า ตีว่า เอ่อ เที่ยง อ่า มีเลททุกคน วางแผนไว้ว่ากินข้าวเที่ยงอ่ะ บวกลบ error แน่นอน อืม ถามว่าอะเวลากินตรงแล้วท้องมันอยากจะกินตอนนั้นไหม ท้องก็มันยังมี late เลย late ไปมาบางทีก็กินอย่างหิวก่อนมั่งอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ตรงเวลาเลย แล้วจะเอาอะไรบังคับอะไรมากมายกับ กับ กับ กับแค่ เขาเรียกอะไร การออกแบบ ในความที่ว่า แล้วแต่ผู้คุมอ่ะ เออ ตีว่าเป็นผู้คุมดีกว่า อ่า แล้วแต่ผู้คุมเรือนจำที่จะ อย่างนี้เราจะแหกคุกอะไรคะนี่ไง คราวนี้จะแหกคุกวิธีการยังไงก็ ก็คงจะเป็นเส้นทางของ ต้อง ต้อง ต้องยกเครดิตให้พระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้า แล้วก็จนท่านตรัสรู้ อืม ทั้งโยคีทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ ไม่เจอโยคีอ่ะ ทั้งที่โยคีก่อนพระพุทธเจ้าอีกนะ ก็จะไม่มีความเขาเรียกว่า abstract อืม พุทธเจ้าจะ abstract ไม่ได้ ใช่ abstract ไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันนั่นคือการทำซ้ำมานานแล้วอ่ะ ตั้งแต่โยคีที่พุทธเจ้าไป ไป เขาเรียกอะไร ตอนตรัสรู้แล้วก็ไป เขาจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ อ่า เกี่ยวกับธรรมะเนี่ย โยคีนี้ก็จะมีอาจารย์ของอาจารย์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 ไปเรื่อยๆทำกันมามากมายนานมาก เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนก็เป็นศิษย์มีครู อืม พอศิษย์มีครูปุ๊บ คราวนี้เราก็จะเลือกครูแล้วคราวนี้ครูบาอาจารย์ อืม แล้วก็เลือกที่ว่าเราจะเดินไปยังไง ก็แล้วแต่ทั้งจริตทั้งอารมณ์หรืออะไรแล้วแต่เลยครับ มันจะ มัน มันก็แค่ตอบที่ว่าถ้าทุก ทุกที่ทุก ทุกแนวความคิดทุกศาสนาอะไรเงี้ยทำให้ทุกคนดี ดีขึ้น มันคือมันเบาขึ้น แค่ความเบาในเรื่องของด้านจิตใจนะ แล้วก็ในเชิงความคิดเชิงปัญญา มีเมตตา มีการให้ทาน มีความรัก มีความ อ่า ไอ้เรื่องพวกนี้มัน มันก็โอเค แต่ว่าในทั้งหมดทั้งนั้นน่ะ ในทุกอย่างทั้งความรักความเผื่อแผ่กตัญญูเมตตาอย่างเงี้ย มันต้องใช้ตัวสติ เป็น เป็นตัว ตัวคุมตัวสมองเชิงตรรกะอีก อีกส่วนนึงอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็คิดว่าวันนี้ เออ นี่ นี่วันหยุดแล้วเนี่ย แต่จริงๆถ้ากดปิดก็จริงๆมันก็ยังไม่หยุดหรอก <laughs> แต่ขอแค่ประมาณนี้ก่อน อ่า ครับ ขอให้ ขอ ขอให้วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ ขอให้หยุดคิดนะครับ หยุดรู้สึก ถ้าใครทำได้ ขอยกมือขึ้น เหมือนโจอี้บอยอ่ะ อืม ขอยกมือขึ้น แต่ ใครจะทำได้อ่ะ อืม เอาแค่ ไอ้ที่ไม่ดูผมเนี่ยทำได้ยัง ไม่หยุดคิด ไม่รู้สึก อืม ไม่คิดเรื่องเมื่อกี้ หรือไม่คิดที่ว่าจะนอนกี่โมง จะตื่นกี่โมง คิดยัง อืม แล้วคิดว่าตรงไหม ไอ้ที่จะตื่นพรุ่งนี้ อืม จะแปรงฟันกี่โมง คิดออกแบบไว้แล้ว แต่ถามว่าตรงไหม ทุกอย่างมัน มันไม่แน่นอนอ่ะ อืม ปัจจตัง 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 ไม่แน่นอน ก็ ก็ไม่ต้องไปฝืนมันมากครับ ปล่อยปล่อยมันมั่ง แล้วก็ ก็นั่งดูมัน แต่ว่าถ้าอันนี้ก็แค่คำพูดอ่ะ จริงๆมันก็ต้องลงมือปฏิบัติ ฮะ ครับ ขอบคุณมากครับ แค่ประมาณนี้ หยุดคิด เดี๋ยวไปคิดอีกทีวันจันทร์ประมาณสักบ่ายโมงสิบสอง เจ็ดวิ อืม ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีทุกคน